สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นผู้โชคดีที่ได้ไปแก๊งค์ตะลอนออนเดอะบีชค่ะ งั้นเราไปกันเลยไหม
แล้วเราไปกันเลย
เย้
สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงาตื่นมาก็ยังคงเช้ายังหาไม่เจอ อยากมีสักคนให้คอยห่วงหา
ในวันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนจากบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะคะ ก็ ดีใจที่ได้พาทุกท่านมา รักตะลอน on the beach ที่วิลันดาหัวหินนี้นะคะ ก็วันนี้อยากให้ทุกท่านสนุกสนานเต็มที่ เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ใจดีจากซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย แล้วก็วิลันดาหัวหินที่นี่นะคะ ยังไงก็วันนี้สนุกกันเต็มที่
สุดท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงาตื่นมาก็ยังคงเช้ายังหาไม่เจอ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง M Picture นะคะ ที่เปิดโอกาสให้ ได้มาร่วมตะลอนเที่ยวกันที่หัวหินนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าเออ พี่ที่ M Picture เนี่ยคือแบบว่า คือ take care ดีมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พักก็สวย คือประทับใจทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็เอ่อ
หนังเป็นไงครับ หนังดูแล้ว
อ๋อภาพยนตร์นะคะสนุกค่ะ มีความรู้สึกว่าดูแล้วก็อยากแบบจะมาเที่ยวบรรยากาศแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Emotion.